อ้าวก็เก่าขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ เราก็อยู่กับ เอ้ยเราก็อยู่ในรายการฮีโร่คราฟ TV นะครับ ไม่ได้มาเล่นให้ดูแต่มาแจกลิงก์ ลิงก์ Minecraft ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ บิ้วที่เจ็ดแล้ว ก็ เข้ามาใหม่ ไม่มีเลย มีแค่ แก้บั๊กอย่างเดียวนะ ก็มีแค่นี้แหละ มาบอกแค่นี้ ไม่มีอะไรมากก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็บ๊ายบาย